สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊สมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังรายการ อุทยานคนดีนะครับผ่านวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านท่านพี่น้องครับใน การเป็นผู้ศรัทธา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรามีความหวังนะครับว่าเมื่อเราต้องจากโลกนี้ไปเมื่อเรากลับไปพบกับพระองค์แล้วเนี่ยเรา จะได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทนและก็ปลอดภัยจากการถูกลงโทษ ทีนี้ การที่เราจะปลอดภัยจากการถูกลงโทษได้เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้โทษในการทำความผิดของเราเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนเราจะได้ระมัดระวังตัวเองเพราะว่าในการถูกลงโทษเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้เหมือนการติดคุกนะครับ ติดคุกแล้วก็ออกโดยที่เขาเลี้ยงข้าววันละ3มื้อมีกิจกรรมให้ทำคงไม่ใช่แบบนั้นนะฮะแต่มันคือการลงโทษในนรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำมาซึ่ง ความเจ็บปวดที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะนั้นใครก็ตามที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ก็พึงระวังว่าอะไรก็ตามที่เขาทำเอาไว้มันจะเกิดขึ้นและเป็นผลร้ายสำหรับเขาวะมายะซิลลาฮะวะรอซูละฮูวะยะตะอัดดะฮุดูดะฮูยุดคิลฮุนารันคอลิดันฟีฮาวะละฮูอาซาบุนมุฮินอันนี้เนี่ยเป็นอายะที่มายืนยันได้ชัดเจนนะครับว่าใครก็ตามที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ฝ่าฝืนต่อรอซูลอัลลอฮ์สั่งก็ไม่ปฏิบัติตามนบีสอนก็ไม่เชื่อฟังแล้วก็ละเมิดขอบเขตที่อัลลอฮ์ได้กำหนดได้วางเอาไว้อัลลอฮ์จะให้เขานั้นเข้านรกแล้วก็จะต้องอยู่ในนั้นตลอดกาลและการลงโทษก็จะเป็นการลงโทษที่อาซาบุนมูฮีนุนเป็นการลงโทษที่เจ็บปวดเป็นการลงโทษที่แสนสาหัสท่านพี่น้องครับเรา หวังว่าเราจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งใดหรือว่าการปฏิบัติแบบไหนที่มันจะทำให้เรานั้นจะต้องถูกลงโทษ ซึ่งโทษของการทำบาปเนี่ย มันมีมากมายเหลือเกินแล้วก็สาเหตุที่คนทำบาปเนี่ยมันก็มีหลายๆสาเหตุด้วยกันเพราะฉะนั้นบาปหรือที่เราเรียกว่า อัลมาอาซีเนี่ยนะอัลมาอาซีก็คือ สิ่งที่เป็นการละเมิดนะครับสิ่งที่มันเป็น การที่เรานั้นไม่ปฏิบัติตาม นะครับในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ ความหมายของมาอาซีก็คือตัรกุลมะมูรอตเราทิ้งสิ่งที่มันเป็นคำสั่งใช้ วะฟิอลุนมะฮดูรอตแต่เราไปทำในสิ่งที่เขาเตือนว่าอย่าไปทำ นะครับหรือว่าเอาตัรกุมาเอาจับัลลอฮุวะรอซูลุฮูวะรติกาบุมานะฮัลลอฮุอันฮุเอารอซูลุฮู เราทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดนบีบอกว่าเป็นวาญิบแล้วก็ไปปฏิบัติสิ่งที่เขาห้ามไว้นั่นแหละ นะครับนั่นหมายความว่า มาอาซีก็คือง่ายๆเลยก็คือพออัลลอฮ์สั่งเราก็ไม่ทำอัลลอฮ์ห้ามเราก็ไม่หยุดเพราะนั้นไอการกระทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ทำความผิดเป็นผู้ที่ทำบาปเราพึงจะต้อง ระมัดระวังนะครับเพราะว่าการทำบาปหรือว่าไอสิ่งที่มันเป็นบาปเนี่ยมันก็ถูกจำแนกออกเป็น2แบบอีกเหมือนกันที่เราเรียกว่ากะบาอิรกับซะกาอิรเนี่ยนะครับบาปใหญ่บาปเล็กเนี่ยไอบาปเล็กเนี่ย มันก็ยังพอ ไว้ใจได้บ้างตรงที่ว่าถ้าความดีของเรามันเยอะเนี่ยมันก็จะไปลบล้างบาปเล็กได้แต่ถ้าบาปใหญ่เนี่ยนะครับมันไม่มีทางเลยที่มันจะถูกลบล้างไปเว้นแต่ว่าเราจะต้องเตาบะห์ตัวซะก่อนเพื่อให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้โอกาสเราซะก่อนเพราะนั้น สิ่งใดก็ตามนะครับที่ มันเป็นบาปไม่ว่าจะบาปเล็กบาปใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโทษทั้งหมดนะครับมัน มีบทลงโทษที่จะเกิดขึ้นตามมาทั้งหมดเพราะนั้นเราต้องระมัดระวังแล้วอีกอย่างหนึ่งเราควรจะต้องรู้ว่าไอ้สาเหตุหรือว่าไอ้สิ่งที่มันจะทำให้เราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันคืออะไรได้บ้างซึ่งแน่นอนฮะหลักๆเลยก็คงมีไม่กี่อย่างฮะมีเรื่องของการอีหม่านที่มันอ่อนแอเราเรียกว่าดอฟุนอีมานเนี่ยนะครับ สาเหตุที่ทำให้เราอ่อนแออีหม่านที่อ่อนแอเนี่ยมันคือสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นถูกลงโทษได้ อีหม่านที่อ่อนแอเนี่ยก็คือการที่ เราไม่ค่อยได้อยู่กับเรื่องราวของศาสนาเราหันหลังให้กับศาสนา เราไม่ค่อยสนใจกับหลักการของศาสนาไม่สนใจคำสอนของศาสนา ไม่สนใจกับคำสั่งของศาสนา แล้ว พอเราเป็นอย่างนี้มากๆเข้าเนี่ยอีหม่านของเราก็จะลดน้อยไปเรื่อยๆหรือยิ่งถ้าหากว่าเราไม่ค่อยจะใส่ใจกับการทำอิบาดะห์นมาซวันกับคืน5เวลาก็ไม่ครบ เพราะไอ้คำว่าอีหม่านที่อ่อนแอเนี่ย มันปรากฏในหลายพฤติกรรมของเราทิ้งละหมาดเนี่ยก็แน่นอนส่งผลชัดเจนว่า มันทำให้เรานั้นอีหม่านอ่อนแอแล้วถ้าหากว่าคนเนี่ยทิ้งละหมาดไปเรื่อยๆมันจะติด เป็นนิสัย ติดเป็นนิสัยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมองเป็นเรื่องปกติ ถ้าแรกๆเราทิ้งละหมาดแล้วเรารู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจ แล้วเราไม่รีบแก้ไขสุดท้ายแล้วเนี่ยการทิ้งละหมาดของเราก็จะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะอะไรมันจะเกิดความรู้สึกแบบธรรมดา เหมือนธรรมดาทั่วไปเหมือนกับเราไม่ได้ทำอะไร แรกๆก็อาจจะแบบเราทำอยู่เป็นประจำแล้วอยู่ๆเราไม่ได้ทำแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันขาดเหมือนขาดอะไรไปแต่พอเราไม่ได้ทำบ่อยๆเข้าก็ไม่เป็นไรชินไปแล้วไอ้ความชินตรงนี้แหละครับเป็นอันตรายละมันจะทำให้เรานั้นยิ่งห่างไกลศาสนาของอัลลอฮ์แล้วผลร้ายจะตามมามากมายครับมันอารอดอันซิกรีฟาอินนะละฮูมาอิชะตันดองกาใครก็ตามที่หันหลังให้การรำลึกถึงอัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ไม่สนใจอัลลอฮ์นะเขาจะมีชีวิตที่ลำบากเขาจะมีชีวิตที่ยิ่งลำเค็ญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาจะไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่อย่างใดเพราะนั้นอีหม่านที่อ่อนแอเนี่ยต้องรีบแก้ไขนะครับต้องรีบแก้ไข แล้วก็ไอสิ่งที่มันจะแล้วมันเป็นสาเหตุทำให้เราฝ่าฝืนอัลลอฮ์ได้เรื่อยๆนะครับพออีหม่านอ่อนมันก็ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ ละเมิดขอบเขตต่างๆที่อัลลอฮ์วางเอาไว้หรือแม้กระทั่งเรื่องของอัชชะฮาวาตวะชุบฮาตนี่ก็เหมือนกันเรื่องของอารมณ์ใฝ่ต่ำเรื่องของความคลุมเครือมันก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เราฝ่าฝืนอัลลอฮ์ชะฮวะห์เนี่ยนะครับเราแปลเป็นไทยง่ายๆคืออารมณ์ใฝ่ต่ำเนี่ยมันก็จะนำเราไปสู่ในสิ่งที่ ฝ่าฝืนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์ไงถ้าเราไม่เอาอีหม่านไปควบคุมมันไว้เนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไอ้ชะฮวะห์เนี่ยมันก็จะส่งผล ซึ่งมันก็จะ ทำให้เราเนี่ยขาดการยับยั้งชั่งใจขาดสติขาดการควบคุมดูแลตัวเอง มันก็จะส่งผล ทำให้เราเนี่ย สอบตกนั่นเอง อย่างเช่นความลุ่มหลงในผู้หญิงทรัพย์สินลูกๆโดยขาดสติ คือไม่สนใจว่ามันจะถูกต้องยังไงหรือไม่ถูกต้องยังไงนะครับสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแทนที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเรากลับกลายเป็นสิ่งที่จะดึงให้เรานั้นยิ่งห่างไกลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้มีการฝ่าฝืนเนี่ยก็คืออีหม่านที่มันอ่อนแอ การที่เรา ใช้ชะฮวะเป็นตัวนำการที่เราใช้ชีวิตแบบ ชุบฮัตไปเรื่อยนะอะไรก็ตามที่ ถูกต้องไม่ถูกต้องเราไม่สนใจไม่เคยใส่ใจโดยเฉพาะเรื่องของการกินการอยู่ในเรื่องของอาหารการกินอันนี้ฮาลาลอันนี้ฮารอมอันนี้ได้ไม่ได้ไม่เคยใส่ใจนะหยิบอะไรได้ก็กินใส่ปากเลยนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ใช้ชีวิตที่คลุมเครือนั่นเองหรืออีกประการก็คือว่าชัยฏอนเนี่ยมันทำให้เรานั้นชอบในการฝ่าฝืนมากกว่าชอบการ เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะชัยฏอนเนี่ยมันมาทุกแง่มุมอยู่แล้วฮะมันมาทุกรูปแบบอยู่แล้วอินนัชชัยฏอนยะฮดุรุอาฮะดะกุมอินนะกุลิชัยอินมินชะนิฮี ทุกเรื่องชัยฏอนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมเพราะอะไรครับเพราะมันต้องการทำให้เรานั้นทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความถูกต้อง ทำให้เรานั้นหันหลังให้กับอัลลอฮ์ กินเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์แต่ปรากฏว่าชัยฏอนทำให้เราลืมกล่าวบิสมิลลาห์ทำให้เรา กินด้วยมือข้างซ้ายเห็นไหมฮะกินก็กลายเป็นโทษไปแล้วนะฮะหรือเรื่องอันนี้แค่เรื่องส่วนตัวไอ้เรื่องในชีวิตประจำวันเองนะถ้าหากว่าเรื่องที่เป็นอิบาดะห์ด้วยนะแทนที่เราจะให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ปรากฏว่าชัยฏอนเข้ามามีบทบาททำให้เราตั้งภาคีอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยเห็นไหมครับว่านี่คือสาเหตุที่มันทำให้เรานั้น ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำให้การลงโทษเกิดขึ้นกับเราเพราะโทษของการฝ่าฝืนเนี่ยแน่นอนอัลลอฮ์ จะให้เราอยู่ในนรกตลอดกาลอย่างที่เราเกริ่นไปในตอนต้นของ ต้นเรื่องแล้วนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นจะ ยุดคินฮุนารอนคอลิดันฟีฮาอัลลอฮ์จะให้คนที่ฝ่าฝืนนี่อยู่ในนรกตลอดกาล ดังนั้นถ้าหากว่าเรา ต้องการที่จะรอดพ้นต้องการที่จะ รอดพ้นจากการถูกลงโทษเราจะต้องรู้ถึงสาเหตุว่าอะไรที่จะนำเราหรือดึงเราไปสู่การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์แล้วเราก็ต้องรู้ถึงว่า เมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์แล้วผลมันจะเป็นยังไง ผลที่ตามมานะเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยผลมันมีมากมายครับเขาเรียกมีอาซาร์กะซีรอนะมีผลเกิดขึ้นมากมายกับชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราสังคมของเราประชาชาติก็คือโดยรวมยังไงมันต้องเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่ในภาพรวมเนี่ยว่าไอ้ความวุ่นวายความเสียหายที่มันเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าเนี่ย ต่างฝ่ายต่างทำทั้งนั้นแหละครับมนุษย์เนี่ยเป็นตัวทำทั้งนั้นเราเองก็ต้องยอมรับว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ มีส่วนร่วมที่จะต้องรับผิดชอบฎอฮารอนฟาซาดุฟินบารริวัลบะฮริบิมากัซบัตอัยดินนาส เพราะฉะนั้นไอ้ความเสื่อมเสียความเสียหายที่มันเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าเนี่ยจะเป็นบนบกจะเป็นในทะเลเนี่ยเกิดขึ้นจากใครอ่ะเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในดุนยาที่เราเห็นได้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัลอับดุลฟาจิรยัสตารีฮุมินฮุนอิบาดุวัลบิลาดุวัชชะยะรุวัดดาวาบ คนเลวนะคนเลวเนี่ยคนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า เขาจากโลกนี้ไปได้เนี่ยคือตายไปได้เนี่ย บ่าวคนดีทั้งหลายประเทศชาติต้นไม้สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ได้รับการเขาเรียกได้รับการพักผ่อน นะคือ ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะคนคนนี้นั่นแสดงว่าคนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่ดีแล้วมันยังมีชีวิตอยู่และไม่มีโอกาสกลับตัวนะมันก็จะสร้างเรื่องสร้างราวเรื่อยไปแต่ถ้าหากว่าเขาอยู่แล้วเขากลับเนื้อกลับตัวก็ถือว่าเขามีโอกาสในการที่จะเป็นคนดีได้แต่ถ้าว่ายังอยู่เนี่ย นะพูดง่ายว่าถ้าเลวยันตายมันก็จะเป็นภาระของคนรอบข้างภาระแม้กระทั่งสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ยังไม่ยินดีด้วยเลยกับการมีชีวิตอยู่ของคนคนนี้นะเพราะนั้นถ้าหากว่าตายจากโลกนี้ไปได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ภูเขานะฮะแล้วก็บรรดาสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ก็ ยังปลอดภัยจากคนเหล่านี้ด้วยซ้ำเพราะนั้นแสดงว่า มันมีผลทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั่นเองแล้วก็ ร่องรอยที่มันจะเกิดขึ้น ใน โลกดุนยานี้เนี่ยนะครับจากการที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้งในส่วนที่เป็น ตัวเราเอง ก็เกิดขึ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับสังคมก็เกิดขึ้นส่วนที่เกี่ยวข้อง กับตัวเราเองเนี่ยก็คือการที่เรานั้นยิ่งห่างไกลความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคนที่ ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์หรือฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ไม่เหลียวแลอัลลอฮ์ไม่ให้ความจำเริญถามว่าคนที่อัลลอฮ์ละนัดแล้วไม่ให้ความจำเริญแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีชีวิตที่มีความสุขแน่นอน และหนำซ้ำเนี่ยมันก็จะเป็นตัวถ่วงของสังคมฮะสังคมก็ไม่ต้องการแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นั่นหมายถึงว่าส่งผลกับตัวเองด้วยส่ง ผลกับสังคมด้วย แล้วก็ในวันกิยามะห์เนี่ย มันก็มีผลกับตัวเองด้วยก็คือ สิ่งต่างๆที่เขาทำเอาไว้มันจะเป็นสาเหตุทำให้เขาจะต้องถูกลงโทษ นี่คือผลร้ายของการฝ่าฝืนนี่คือโทษของบาปที่มันจะเกิดขึ้นโทษของการบาปของการ โทษของบาปที่เราได้ทำลงไปเพราะฉะนั้นดีที่สุดครับทำยังไงอ่ะเราต้องปกป้องตัวเราเองเราต้องคุ้มครองตัวเราเองเราต้อง รับผิดชอบตัวเราเองให้พ้นจาก การฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งวิธีการในการปกป้องตัวเองคุ้มครองตัวเองดูแลตัวเองอันดับแรกเลยครับต้องตักวัลลอฮ์ ต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ แน่นอนฮะมันก็ต้องต่อเนื่องมาจากการที่เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าก่อนนะถ้าเราเป็นมุสลิมในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องเพิ่มขึ้นคือตักวัลลอฮ์ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆซึ่งการยำเกรงต่ออัลลอฮ์นี่คืออะไรอ่ะคือการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่ง และหยุดในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามแค่นั้นแหละครับแค่นั้นเลยนะอัลลอฮ์สั่งอะไรสั่งให้นมาดให้ครบ สั่งให้ถือศีลอดถือศีลอดให้ครบ สั่งให้ทำความดีทำความดี สั่งให้เราเป็นคนที่ ให้เกียรติ ซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันคือพูดง่ายๆว่าอะไรก็ตามอันมะมูรอดคำสั่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์สั่งปฏิบัติซะ นั่นแหละครับตักวัลลอฮ์และอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์ห้ามห้ามดื่มเหล้าห้ามเล่นการพนันห้ามทำซินาห้ามลักขโมยห้ามพูดจาโกหกห้ามสร้างปัญหาห้ามทำตัวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในสังคมคือทุกอย่างที่อัลลอฮ์ห้าม อันมุงการอดหยุดซะ หยุดซะเพราะนั้น ตักวัลลอฮ์คือการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นมะมูรอดแล้วก็ทิ้งในสิ่งที่เป็นมุงการอดให้ได้ อัลลอฮ์สั่งอะไรให้ทำอัลลอฮ์ห้ามอะไรให้หยุดนั่นแหละครับนั่นคือตักวา นั่นคือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริงไม่ใช่บอกว่าฉันยำเกรงต่ออัลลอฮ์ฉันยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่แค่คำพูดนะมันจะต้องแปลเปลี่ยนเป็นภาคปฏิบัติเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้สามารถที่จะเห็นได้ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีการในการที่จะทำให้เรายิ่งยำเกรงต่ออัลลอฮ์หรือว่าทำให้เรานั้น ออกห่างจากสิ่งที่มันเป็นการฝ่าฝืนคือคนเราเนี่ยถ้าหากว่าจะออกห่างไอ้สิ่งที่เป็นความชั่วแปลว่าต้องมุ่งหน้าหาสิ่งที่เป็นความดี เพราะฉะนั้นการที่จะปกป้องตัวเองให้พ้นจากความชั่วก็แปลว่าจะต้องหันหน้าสู่การทำความดีให้เยอะๆอาดาอุลฟารออิดวันอิกซาร์มินันนวาฟิล นั่นหมายถึงว่าจะต้องปฏิบัติสิ่งที่มันเป็นฟัรดูและทำสิ่งที่เป็นสุนัตให้เยอะๆสิ่งที่เป็นฟัรดูเนี่ยมันบังคับอยู่แล้วนะไอ้สุนัตเนี่ยมันทำได้ไม่จำกัดไม่อั้นทำไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามาเต็มที่กับการทำอิบาดะห์เนี่ยหรือว่าเรามายุ่งกับเรื่องที่เป็นเรื่องราวของศาสนาเราจะไม่มีเวลาไปยุ่งกับเรื่องอื่นเราจะไม่มีเวลาไปเสาะแสวงหาเรื่องชาวบ้านนะยุ่งกับเรื่องของเราให้เยอะซะเราจะไม่มีเวลายุ่งกับชาวบ้านแน่นอนนะเพราะเรื่องของเรานี่เยอะไงเราจะทำอะไรบ้างหรือยุ่งกับอิสลามของเราให้เยอะอิสลามสอนอะไรอิสลาม ให้เราปฏิบัติอะไร ทำนะตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเนี่ยโอ้สารพัดอย่างเลยเราจะได้ไม่มีเวลาไปชะเง้อดูว่าเขาทำอะไรเอ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีแล้วจะเอามาเป็นแบบอย่างไม่ต้องนะครับเพราะฉะนั้นอาดาอุลฟารออิดทำในสิ่งที่เป็นฟัรดูวันอิกซาร์มินันนวาฟิลแล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นสุนัตให้เยอะด้วยนะครับฟัรดูเสร็จแล้วสุนัตตามเข้าไปนมาดเนี่ยโดยเฉพาะนมาดเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับนมาดฟัรดู5เวลาสุนัตอีกเพียบเลยนะครับใส่เข้าไปตามเข้าไป เพราะอะไรเพราะไอการทำในสิ่งที่มันเป็นสุนัตเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น วะมาตะกรบะอิลัยยะอับดีบิชัยอินอะฮับบะอิลัยยะมิมมัฟตะรตุฮูอะลัยฮิวะมายะซาลุอับดียะตะกรบุอิลัยยะบินนวาฟิลฮัตตาอุฮิบบะฮู ท่านนบีบอกนะครับอันนี้เป็นหะดีษกุดซี ท่านนบีโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่บ่าวของฉันเนี่ยยังคงที่จะใกล้ชิดกับฉันด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ ฉันกำหนดให้เป็นฟัรดูเนี่ย แล้วก็ยังคงปฏิบัติสิ่งที่เป็นสุนัตจนกระทั่งฉันรักเขา นั่นหมายถึงว่าทำฟัรดูจบแล้วทำสุนัตตามไปด้วยแล้วอัลลอฮ์ก็จะยิ่งรักยิ่งเมตตาเขานั่นเองนะครับเพราะนั้นนี่คือวิธีการในการที่จะปกป้องตัวเองให้พ้นจากความชั่วคือหาเรื่องทำความดีซะจะได้ห่างจากความชั่ว อัลอัมรุบิลมะรูฟวันนะฮยุอานิลมุนกัรสิ่งต่อมาก็คือว่าทำหรือว่าใช้ในสิ่งที่เป็นความดีและห้ามปรามยับยั้งจากสิ่งที่เป็นความชั่วอะไรดีให้รีบเร่งแล้วก็สอนกันกำชับกันบอกกันอะไรที่เป็นความชั่วอย่าไปหาทำอย่าไปหาทำออกห่างกันนะครับสิ่งที่เป็นความดีมีเยอะแยะนะอย่างที่บอกไปแล้วครับอะไรที่เป็นความดีรีบทำซะอะไรที่เป็นความชั่วไม่ต้องไปยุ่งแล้วครับ ซึ่งสิ่งที่เป็นความดีเนี่ยก็เน้นย้ำว่าไอ้ที่เป็นความดีเนี่ยความดีตามที่ศาสนากำหนด ความดีตามที่อิสลามได้กำหนดนะครับนั่นก็คือการทำความดีตามแบบอย่างที่นบีได้สอนเอาไว้นั่นเองและอะไรก็ตามที่เป็นความชั่วออกห่าง ออกห่างคืออย่าไปยุ่งกับมันนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเพราะว่าถ้าเราหมกมุ่นกับการทำความดีเราจะไม่มีเวลาไปทำความชั่วแน่นอนแล้วก็พยายามในการที่จะอยู่กับผู้รู้อยู่กับคนที่เขามีความรู้มันจะได้ช่วยประคับประคองอีหม่านนะครับแล้วก็พยายามเอาแบบอย่างของคนเหล่านั้นนะอิตติคอสอันกุดวะอันซอลิฮะเอาแบบอย่างของคนเหล่านั้นมาเป็นแบบอย่าง แบบอย่างในการพูดจาแบบอย่างในการปฏิบัติตัว แบบอย่างในการ ประพฤติปฏิบัติตัวนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าเราไปดูแบบอย่างที่ดีมาปฏิบัติเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งใกล้ชิดศาสนามากขึ้นแต่ถ้าเราไปดูแบบอย่างอย่างเช่น ไปดูแบบอย่างของดาราบางคนอยากแต่งตัวเหมือนดาราไปทำศัลยกรรมแบบดารานี่ก็บาปแล้วนะครับไปแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนดาราคือเอาแบบอย่างเหล่านั้นมาซึ่งดาราเป็นต้นแบบในเรื่องที่ไม่ดีเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอาแบบอย่างเหล่านั้น มาสู่ชีวิตถ้าเราจะดูก็ดูเป็นสุขสนานไปอย่าไปเชื่อมันไม่ดีหรอกครับแต่ว่าเอาแบบอย่างของใครล่ะเอาแบบอย่างของนบีไงเอาแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์เอาแบบอย่างของบรรดาภรรยานบี ภรรยาของซอฮาบะห์มาเป็นแบบอย่างถ้าเป็นมุสลิมะแต่งเนื้อแต่งตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงอยู่ร่วมสามีภรรยาปฏิบัติตัวกันยังไงเราเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งนั้นเลยแต่เราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ไงครับเมื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์เราจะทำให้เราเข้าใจว่าเนี่ยคนดีเขาปฏิบัติตัวกันแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเรามีความผิดบกพร่องในเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเราก็ เตาบะห์ตัวต้องสำนึกผิดนะครับอย่าจมปลักอย่าอยู่กับความผิดอันนั้นโดยไม่สนใจว่ามันจะเป็นยังไงฉันไม่แคร์ใครทั้งสิ้นก็ช่างมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยบาปของฉันเรื่องของฉันฉันรับผิดชอบเองอย่าพูดแบบนี้เลยครับอย่ากล้าขนาดนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าบาปที่ทำเนี่ย การลงโทษมันรุนแรงวันนี้เรากำลังพูดถึงว่าทำยังไงที่จะให้เรานั้นหมดจากบาปทำยังไงที่จะให้โทษของเราเนี่ยมันหมดไปเพราะนั้นดีที่สุดคือการเตาบะห์ตัวครับซึ่งการเตาบะห์ตัวคือการเสียอกเสียใจนั่นเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นการที่เรามั่นใจว่า ตั้งใจจริงว่าเราจะไม่กลับไปทำความชั่วนั้นอีกออกห่างมาเลยนะครับไม่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเหล่านั้นไม่ต้องไปอยู่กับวงการพนันไม่ต้องไปอยู่กับวงการเล่นหวยไม่ต้องไปอยู่กับเรื่องของการดื่มเหล้าไม่ต้องครับเพราะวันนี้เราเตาบะห์ตัวแล้วแล้วก็ตั้งใจจริงว่าเราจะไม่ เราจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกและพยายามทำความดีครับเยอะๆเพื่อให้ความดีเหล่านี้มันไปลบล้างความชั่วที่ผ่านมาความผิดที่ผ่านมานี่แหละครับคือวิธีการในการที่จะ ทำให้เรานั้นออกห่างจากโทษต่างๆจากบาปต่างๆเราต้องรู้ครับว่าสิ่งเหล่านี้นะมันช่วยเราได้นะก็ไอ้สิ่งที่ พูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันการกระทำต่างๆเหล่านั้นนะมันคือโทษมันคือบาปที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราต้องรับผิดชอบแต่ว่าไอ้การป้องกันหรือว่าการดูแลตัวเองการปกป้องตัวเองเนี่ยมันก็มีอยู่เพราะนั้นให้เราได้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกแล้วก็ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เพื่อจะได้ให้เรานั้นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุดนั่นเองเอาละครับฝากกับท่านพี่น้องไว้แค่เพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อารีฟีน เจ๊สมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม